บอกเราสวัสดีค่ะ แนะนำรถกระบะมือสองสภาพสวยนะคะ ราคาโคตรถูกเลยค่ะทุกท่าน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถูกมากๆเลยทีเดียว มิตซูบิชิไทรทัน สองจุดห้า ดีเซลคอมมอนเรลค่ะ สีดำนะคะ เน้นตามสภาพค่ะ คันนี้ภาษีขาดหนึ่งปี แต่เล่มครบนะคะ สีสันก็ยังสวยอยู่ค่ะ แอร์เย็น ช่วงล่างดี พัดลมไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่หนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะคะ สภาพยังสวยยังดูดีค่ะทุกท่าน และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะทุกท่าน ราคานี้ถูกมากๆเลยนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท จะเอาไปใช้ก็คุ้มนะคะ หรือว่าอยากไปทำกำไรต่อนะคะ ก็ยังสามารถไปต่อกันได้อีกค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูตัวจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายเพื่อนอัปเดตสถานะ และนัดหมายล่วงหน้าด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ